ก็เอาออกเลย ออกมาเลย
6 บวก 8 มันใส่อะไรเลย 6 มัน
7 บวก 4 เป็นเท่าใดเนย 7 ใส่ 4 เป็นเท่าใด
เป็น
7 แล้วขึ้นมาอีก 4 นิ้ว
เอาขึ้นมาอีกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
7 7 แล้วเท่าใด
หก
มั่วแล้วเนย มั่วแล้ว 7 แล้วหยัง
แปด
8 แล้วหยังบัดนี้
แปด เก้า เก้าและ 10
10 และ 10 หยังบัดนี้
10 หยัง
เอ็ด
เออ 11 ถูกต้อง 7 บวก 4 เป็น 11 เขียน เลิกเรียนกลับมาแล้วครูให้การบ้านมา ครูไปไสมื้อนี้
ครูตอนแลง ครูสิไปไส ครูก็อยู่ในหั้นแหละ
ฮ้อนเนาะ
มันฮ้อน
คิดก่อน
8 บวก 7 บ่นะ 7 แล้วก็มาไล่อีก 8 เอาขึ้นมา 8 นิ้ว นั่นน่ะ หาแล้ว นั่นน่ะหา
สอง สี่ แปด ยังเหลือเก้า
เป็นเท่าใด
เก้าก็เป็น 10
บ่แม่น 7 บวก 8 น่ะนะ 7 แล้วก็บวกไปอีกบัดนี้ 7 ใส่ 8 เป็นเท่าใด
เป็น
ไล่ เอาขึ้นมา 8 นิ้ว นับ หาแล้วนะ
เจ็ด แปด
หักออกสอง
หักออกสอง
ไล่เบิ่ง 7 แล้วก็ 8 9
เหลือ
ต้องสอนน้องยุ้ยอีกเยอะพี่น้องเอ้ย
เก้า
ตวมเตรียมนี่ก็หลับปุ้ยๆ เลย ไล่ให้ถืกก่อน ฉันตกได้สอบบ่ถืก บ่คือได้ บ่ได้ขึ้นห้อง ป.2 นะ ยังอยู่ห้อง ป.1 ได้ เขาสิสอบเลยเด้พี่น้อง
7 บวก 8 7 บวก 8 เป็นเท่าใด
เป็นเท่าใด ได้แล้ว
เข้ากันเป็นเท่าใด
เอานิ้วมือน่ะขึ้นมานับ คันบ่เป็นน่ะ
หนึ่ง
7 แล้วก็ 8
หก เจ็ด แปด
นี่ นี่แม่สอน 7 เนาะ 8 9 10 11 12 13 14 15 เขียนบัดนี้
7 บวก 8 น่ะ 15
เลขหนึ่งไปบะ
แล้วก็เจ็ดก่อนแต่ว่า
หนึ่ง
เท่า แต่ว่าเท่าออก 15
เท่าอยู่กลาง
ที่เลขาบะ
โดย
ค่ะ เราเป็นอย่าง
ออกเป็นจะได้ออกเป็น15ก็เขียน
เนี้ย
เก่ง
เลขหนึ่งกับเลขห้า ไม้เท่าอยู่กลางนี่คือเขาเห็ดน่ะ ไล่ออกเลย
น้องเนยโดดเรียนกลับมา ต้มเตรียมสลับปุ๋ยปุ๋ยส่วนพ่อดาวกำลังซอยอั่นพ่อไก่น้อยเฮ็ดประตูอยู่พี่น้อง ใส่ประตู
ใส่
จะได้แบบนี้
ให้
เลขหยัง
เถาทั้งเทิงบ่
11มาเลขหนึ่งสองตัวเด้อ
สิ
เออแถวเทิงนี่แถวนี่ต่อกันไปนี่ มึงจะเอาไก่ก็ได้เขาบอกเขา
ไอ้เถาบ่
ไม้ที่เขาเห็ดติดปาติกาน่ะ
ไม้บวก
ยังมาอีก
แล้วมาเขียน 11
แม่เฒ่าสอนน้องเนยพี่น้องเอ้ย
11เลขหนึ่งบ่
เลขหนึ่งเป็นสองขีด
เฮ้ยจอมเจียมเอ้ย
อาจารย์ที่สอนให้
สอนปึกๆได้กับไม่แสเลี้ยวเด้อ
นี่
แล้วแหละมึงทำดูเออ วานี้นะ7กับ4บวก
ครูให้การบ้านมาเฮ็ด
กับ4 ไหล
ตอนแรกบ่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยมันแดด
4กับ 4 13
เลขหนึ่งกันบ่
มีแต่ตอนเช้าพู้นแหละพี่น้อง
ออกไม้บวกก่อนเลขปาติกาก่อนทั้งนั้น
มาเบิ่งอัปเดต เช้าหาเที่ยงเนาะ ก็เลิกแล้ว ตอนแรกนักเรียนบ่หลายไปแต่ตอนเช้ากันนักเรียนก็ได้ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด เฮ็ดหาไสแล้ว
เอาสูตรเอาลักใหญ่ประกบอีกบ่ไปนอกแค่หนึ่ง
ได้พุ่นน่ะ
สบายดีพี่น้อง กำลังเลอะ ที่ใส่อันนี้ ลักใหญ่ประกบอีกอันหนึ่งบ่ คุณลงไปนี่ข้างนอกนี่ หลายเติบเลย โอ้ยยังมันบ่อยู่ครับ ยัน
แล้วแล้วบ่มื้อนี้
จักแล้วฟังดู ที่แล้วบ่ได้ ถึงว่ามาบูมันถึงรู้แต่ว่า
ฮะ
ถึงว่ามาหมุนมันก็รู้แล้ววะ
<laughs> งัวพยศบ่ งัวดื้อ
เอ้ยมันสิรูไปใช่เลย
บูมันรู้กับขางวด
เพราะมันรู้กับขางัวจะกินเท่านั้นแหละ
บักดุกมันเป็นหยังดอกบักดุก กำลังสิใส่ประตูพี่น้องเอ้ย นี่ เขามาเก็บเบิ่งหมากพริกก่อนไปเลย
ออกแล้ววันนี้
เอาหน่อไม้เขาเพิ่มอยู่บ่ดาว
โอ้ยอะไรก็พอแกงเลย
โอ้ยบักพริกก็จนเหี่ยวแหม
ตายแล้ว
ความมันแดดนะ ขนาดว่ามันห่มอยู่ได้นี่นะ นี่นะ หมากเป็นๆก็แห้งเหี่ยวสุก เหี่ยวคาต้น เอาไปอั่น แกงใส่นะพี่น้องเอ้ย เอาไปแกงใส่หน่อไม้เดี๋ยวปอกหน่อไม้แกง กันตอนเที่ยง พริกเหี่ยวโอ้ยดึงตึกๆไปเลย พอสิงไข่กำลังงาม เปิดน้ำไว้ให้งัวกินตลอดพี่น้องงัวกันเล่งน้ำคือกัน ว่าแต่คน คนก็ยังเล่งน้ำงัวก็เล่งน้ำ ดุกฮ้อนบ่ดุก ฮ้อนเด้พี่น้อง ลมวอยๆได้บักพริก แกงผลไม้ไปปอกหน่อไม้กันพี่น้อง เรียนภาษาแล้วน้องเนย
ตกใจประตู
ใส่แล้ว
เขียนบวกให้63
วกบะ
เออ
เลขหนึ่งกันบะ
เออ
ดึงไปแล้ว
เลข3
ตาได้เลยเด้
วันนี้9 2 9 18วันนี้
เลขยังเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งก่อนมาเขียนเลข8หมายปฏิตาที่เก้า
ไปเด้อ
ป้าให้ลุงเบิ่งดูหน่อไม้น้อยใหญ่น่ะนะป้าโถ พอดาวซื้อมาใหม่มาแกงกินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เย็น
มาปอกหน่อไม้กันบัดนี้ น้องเนยก็ ตอนแรกจังเฮียนใหม่ เดี๋ยวเฮ้ไปสิตกนะเอาเฮ็ดอะไร ได้หน่อไม้มาปอกแกง
เรียนใหม่
ต้องเตรียมพลับปุ๋ยเลย
เอ้ยเรื่องธรรมศาสตร์หน่อยเฮ้ยเราไม่ได้ไม่ได้ จุบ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  ไม่ทำน้ำไม่ออกเลยไงจุบจุบจุบ
โอ้มาไล่ขับดีเนาะ ได้ไปป่านะ ไปหาอยู่ที่เทศนะ ไปอยู่เทศ
มาแกง มาเลยนายพ่อ บ่รู้ไปนำปลาจ้ะ
จะฝาดที่นะ
บ่ นั่นละปอกนะมันแล้วมันปวน สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป่าลุง
ไปที่ป่าลุง
จ้า หน่อใหญ่ก็จริงอยู่แต่มันแก่หรือเปล่า
เก็บไป
ได้กินบ่แกงหน่อไม้
กิน
เอาเสียมากินน้ำเด้อ อาชาข้าก็ลงไปบางบ่เพิ่งกันเดี๋ยว โอ้ยราชานะ
มันอยู่ตาสาวพู ปะ
บ่สิบ่อยู่ แก่ กินไม่ได้ ต้องตัดออก
นี่ นี่เหล็กเอาที่ห้ากับนี้แหละ
ใส่เยอะนะแล้วก็ได้อัน ผักขะแยงค่ะ ขะแยงมาแกง
ทำแง่ยัง แล้วก็แย่งหวานทางภูมิละ
เอา หมอกปอกเลย
โอ้
สบายดีพี่น้อง
มันไม่ปอกขึ้นมาเรื่องนี้บ่
พี่ช้างอันนี้คือมาซับจีบมานี่ผู้ซับก็ได้
ปอกก็ ทันได้แล้ว
นี่แต่ตูดมันเนาะครับฮะ
แนงมันบ่มีชัด
ออกตูดแล้วต้องเซ่บ่จักเด้ จักพันอันนี้
ฮะ
ซื้อจาก
40
40,000
พอซื้ออยู่บ่ นี่
เจ้าล่ะ40,000
มาเห็นนะ
มีไทยหาก็ซื้อกับบ่พอแหละ หากมันน้ำแรงเนาะ
เป็นยังฝนก็ได้ไรกว่านี้เนาะ
ถ้าเฮาก็บ่มีปานนี้แหละก็บ่ซื้อว่า
แม่
ก็ซับจีบอันนี้ก็
มันพยายามฝนหน่อยเนาะแม่
ยังคนบ่จะไปซื้อซั่น
แล้ว
ก็ไปหาทางดอนนานุ่งนั่น ยั่วเยาะซ้ำไปจังมาเผาเป็นสอบบ่ปันกัน ทางเสี่ยวจี้นะแสดง
เจ้าว่าทางนั้นบ่จักเนาะ
เอาบ่ทันได้ล้างมันคือสิยำ
เออไปล้าง
ล้างใหม่ก็ได้บ่
ล้างแล้วก็ใส่เอาที่ไหน
แหนงเพิ่นฟักใหญ่แห้งๆก็ได้ หัวทั้งห้าว
หน่อใหญ่ๆ หน่อขาวๆ
โอ้ยล่ะ ตื่นแล้วเด็กน้อย
อยู่ทางนั้นบ่หายมันนี่ มันมีเสียงบ้าคน มาเลี้ยงขาเป็นแพร่อยู่คนเดียว ไอ้นี่น้อย ไอ้นี่น้อยจะหายเด้อ อยู่พี่อยู่พี่ อาจะอาจะอาจะอีจะ อีจะ เอ้ยเห็นแล้วบ่น่ะ เห็นแล้วบ่ อีจะ อายอายอาย เอ้ยอะเอ้ย เอ้ยเอ้ย
กลับมาอย่างไร
เอ้ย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 เจ้ากึ่งเกย กึ่งเกยเอ้ย เติมเตรียมเอ้ย
ตื่นแล้วว่าโหเสียงดังตุ๊ดอู้
บ่ถูกเสียงระเบิดตื่นเลย
ผู้บ่าวสาวตุ๊ดบ่เฮ้ย
ตัวจุดเสียงปูด ตื่นนอน
ก็สิวาดเนาะ
อายให้ตดบ่นะดังปึ้งโลด
ตอนใหญ่ๆแล้วบ่น้อย
อีนี่มาตอนใหญ่อยู่ อาจะเอ้ย จะเอ
เบิดแรกเบิดไว้แท้
อาจะเอ
ทำไมต้องทำนองหนึ่งบ่
โอ้ยชอบขี้เหยากับพ่อแกงนี่นะ อย่าปากเด้ออย่าปากเด้อ
อืม เดี๋ยวแม่พักตรงไหนก่อน
อย่าปากอย่าปากเดี๋ยว อาจะอาจะ
แล้วบอกว่าได้
เอ้ยเนยไปกวนไหนเนย
ล้างมือก่อน
อายอาย
ไปจิกะเร็วจิกะน้องเร็ว
เอจะ ฮีจะ จะเอ
ตื่นแล้วบ่
จะเอ
ลูกไส้ บื้อมาแล้วบ่เห็นไผบ่
นั่นใช่เลยเนย อันนี้ให้น้องลีดเนี่ย อันนี้ให้น้องลีดเนี่ยบ่วงนะเป็นบ่วงนะ
เต่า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 
อืม
เอาเตาให้มันสิแห้งได้แล้วเตา
อมได้ไหมอ่ะ
อืมอืมได้อยู่เอาลูกเอาลูก
อันนั้น
มันอยากอมมันอมเหรอ
อันนั้นอันนั้นอันนั้น อันนั้นอันนั้น หัวปักเลยปะ
เบิด ว่าตัวคือหนักแท้
นี่น้ำอย่านั่งลงเลย
โอ้เขาเจ้าอย่างไว้เด้อเนาะมีแต่อื้อเนาะมาพานไว้ ว่าอื้อก่อน โอ้ยบ่ได้ที่จะหายแต่ มันอยากลุกแล้วฮะ มันอยากลุกแล้วเบิ้ง อ้าวอ้าวอ้าวเบิ้ง จะกินจ้ะ จะกินหน่อย
แล้วไม่เอาลูกแม่นำ
เดี๋ยวกูล้างมือก่อน
จิกะ เออ
ล้างมือก่อนเด้อ
อืม
ให้กับข้างคิดแล้ว
อาจี จ่าจ่าลงแล้ว
เครียดแล้วเครียดแล้วอยากลูกจะเอาน้องลูกแล้วพ่อน้องเสียหักเด้อ
อืม
เดี๋ยวเสร็จมือก่อน
มีลาบไก่เด้ แล้วกินก่อนตี
ไป
ไปยังไข่ยังเราหิวข้าว
ว่าอีกแล้วหิวข้าวอยากกินบักแตง
อืม
กินข้าว
เอาลาบไก่ดิกิน
เออ เอาข้าวก็ไปแล้วกินที่ ก็แล้วหิวก็ว่าไก่นะ
เล่นบอลลมเนาะมาหน่อยตั้งไว้ให้มันยังไงเด้อ เอาเด้อ
อันนี้ที่จะมาจะกินก็ได้ที่ตากแห้งก็จะได้
แล้วก็ ไปละ
มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายจะนอน
มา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 นี่อาปองมือไปนะ
สิกินบ่จักน่าจะหาย เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปถ่ายเอามาพี่ก่อน
ถ้าปอดจะใส่
แล้วถ้าได้มันจะตำยังอยู่นี่ มันนี่ มันตำนะ เอาไปได้แช่บ่นุ่ม
เออ มาพามาพา
บีบออกใหม่บ่ อ่ะขน่อยสินอนกินได้บัดนี้
อะก็นายหนึ่งไทยนะ
มา
เปียกก่อน
เฮ้ยมันขายไม่เป็นนี่เอาออกเลย
ขยาวก็ยัง
ขยาวก่อน
จักตอนไงเนี่ยพี่น้อง
ตัวอยากกินแห้งเลย
หิวหิว
หิวแล้วจับเอง
กินแล้วลูกกิน
จับเนาะ หิวแล้วหิวแล้ว
กินนมอะไรจังหายนะ
สองมือหิวใช่ไหม เขาบ่ตีงเลยบ้าน หิวแห้ง ตีงบ่ได้ครับ เขาบ่หิวบ่หายแล้วนี่ ปากจะ มันใหญ่จะอุ้มมันจะฆ่าคน อีกที่เราเดือนหาเดือนหกเดือนหาเดือนหกเดือนก็อุ้มจะฆ่าไป
แม่น
เดือนอุ้มจะฆ่า
ได้เติบพี่น้อง ก็เจ้ากระซับมาขายกระซับแก่เติบเลย
ที่เราไป ดูแห้ง เขาขาข้างมันหิวก็หิว
หิวแล้วพยอกบ่ซนได้มันหิว
เดี๋ยวมันหิวบ่หายเราไปอู่ตื่นมาเลย จับเลยครับจับไปกันจับไปกันแต่หิวก็ได้อ่ะจับจับเก็บจับเด้อ จับลงมือ
อากาศมันร้อนเด้หมอก็เร่งนมแม่ก็เร่งน้ำกินแต่น้ำ
กิน แล้วกินบ่ตีแขนขาก็ได้หิวแห้ง ตีสิยันตีสี่เขาบ่ยันจัง ปลา จับจับ จับ จับจับจับ จับจับจับ จับ จับกินเด้อ ดีมันปรุงเหมือนเด้อ
มีปูมอง
พี่น้องได้ว่าปลาอยู่
มันยอมจับเลย เอามือออก
ตอนนี้ไงสะใจไปเลย
คือ
อันเขาซับมามันหมุน เขาใช้มัน
กินบะเลยที่ดำๆ ดำคือเนยบ่ปัน แข้งขากับบ่ดำเท่าใด
หนาไหนบรุแดดร้อนลมพัด ให้แดด ป้าดเถอะพี่น้อง เดี๋ยวจากออกมาแม่ได้หลายเติบ
มันเป็นยอดเนาะ
โอ้พี่น้อง
เขาขายมันอึดยำนี่40,000
ได้หลายเติบ
เขากินอยู่เนาะ
ไปต้มกันเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามาหาชมคลิป